สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสายแต่งอันดับหนึ่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดจะมารีวิวนะคะ จะเป็นชุดแต่งนะคะ บอกเลยว่าชุดแต่งยี่ห้อนี้นะคะกำลังฮิตเลยใส่ในรุ่น XFORCE นะคะ แต่วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าเป็นชุดแต่งรุ่นไหน และสวยขนาดไหนด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะ ตัวที่พัดจะรีวิวตัวนี้จะเป็น XFORCE ตัวท็อปนะคะ แต่สำหรับชุดแต่งตัวนี้จะใส่ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Ignite ตัวเริ่มต้น ตัวรองท็อป Ultimate หรือ Ultimate X นะคะ ลูกค้าสามารถใส่ชุดแต่งชุดนี้ได้ แต่ตัวที่พัดจะรีวิววันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Ultimate X ตัวท็อปราคา 189,000 บาท และตัวชุดแต่งตัวนี้นะคะก็คือ CARLINE นั่นเองจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดแต่ง CARLINE นะคะ ที่เป็นแบบใหม่นะคะ ก็คือจะมีสีคาดนะคะ กับตัวสเกิร์ตรอบคันตัวนี้ ในส่วนของสีที่คาดกับตัวสเกิร์ตตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะที่ถือโฉลก สีไหนสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีเขียวเลมอนแบบนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้สีไหน ลูกค้า modify มาได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งตัวนี้นะคะ จะมีไฟ daytime ซึ่งลูกค้าบางท่านนะคะ จะกังวลว่าจะมีผลกับ warranty ตัวรถหรือไม่ บอกเลยว่าชุดแต่ง CARLINE รุ่นนี้นะคะ ไม่มีผลนะคะ เพราะเราไม่ได้ทำการดัดแปลงสายไฟ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะคะ ไม่มีการดัดแปลงสายไฟใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีผลกับ warranty ตัวรถของลูกค้าแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวพัดจะพามาดูรอบๆคันนะคะ ของเจ้าตัว XFORCE ที่ใส่ชุดแต่ง CARLINE แล้วนะคะว่าหล่อขนาดไหนมาดูด้านหลังกันเลยจ้า มาดูกันต่อของตัวด้านหลังตัวนี้นะคะ จะเป็นสเกิร์ตทรงท่อคู่นะคะ ตัวนี้ความพิเศษของตัวนี้นะคะ ก็คือจะมีทับทิมนะคะ ที่สะท้อนแสงได้ด้วย แล้วก็ไฟเลี้ยวตัวนี้นะคะ มีในรุ่นนะคะ CARLINE เท่านั้น เดี๋ยวพัดจะพาลูกค้าไปชมนะคะ รอบๆคันนะคะ ว่าเจ้า XFORCE ตัวท็อปนะคะ แต่งชุดแต่ง CARLINE Edition ใหม่ตัวนี้นะคะ จะหล่อขนาดไหนไปชมกันจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะบอกแล้วนะคะว่าชุดแต่ง CARLINE ที่พัดจัดแต่งเต็มให้กับลูกค้านะคะ ในรุ่นนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น XFORCE รุ่นไหนนะคะ หรือว่าจะเป็น Xpander นะคะ รุ่นไหนเรามีชุดแต่งแถมให้ทั้งคันเหมือนเดิมนะจ๊ะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นทรงแบบนี้ก็ได้นะคะ แถมได้ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้น Ignite รองท็อป Ultimate หรือรุ่นท็อป Ultimate X นะคะ ตอนนี้เรามีโปรพิเศษนะคะแถมชุดแต่งให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ดอกเบี้ย 0.99 ไปเลยนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถ add ไลน์หาพัดได้เดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือโทรหาพัดที่เบอร์ 0634646153 สายด่วนสายตรงของพัดเลยนะคะ คลิปหน้าเราจะไปเจอนะคะ กับรถรุ่นแต่งรุ่นอะไรของมิตซูนะคะ บอกเลยว่าโปรดีทุกรุ่น และจะไปส่งมอบลูกค้าที่ไหนนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ